สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาคาเฟ่อีกแล้วนะคะ เป็นร้านเล็กๆ อยู่ในอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางของเรานี่เองค่ะ ชื่อว่า Vwooddy ค่ะชื่อว่า Vwooddy cafe นะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้วนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณด้านหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ เขาเป็นร้านอาหารด้วยแล้วก็เป็นร้านคาเฟ่ด้วยนะคะเนี่ยคาเฟ่อยู่ฝั่งนี้นะคะ คาเฟ่อยู่ฝั่งนี้แต่แอบเข้าไปเมื่อกี้คนเยอะมากค่ะ ข้างในคนเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีโซนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปชมโซนด้านหลัง ฝั่งขวาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งขวาเป็นก๋วยเตี๋ยว แยกโซนกันชัดเจนเลยค่ะ ของกินพื้นเมืองเขาบอกว่างั้นอันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นร้านกาแฟ ห้องแอร์เล็กๆนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะเดินมาชมวิวหลังร้านสักนิดนึง หลังร้านก็มีวิวสวยๆนะคะ ด้านล่างเหมือนจะมีแม่น้ำด้วยหรือเปล่า อ่า มันเป็นคล้ายๆ เดี๋ยวเดินลงไปดูดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นบ่อน้ำของเขานะคะ เนี่ย อ๋อ นี่ค่ะ ด้านล่างก็มีโต๊ะให้นั่งเนาะ เขาทำเป็นสองชั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะคะ มาดูวิวด้านล่าง อ๋อ ก็ร่มรื่นดีนะคะ ร่มรื่นดี มีบ่อน้ำ มีบ่อน้ำน่าจะขุดเองนะคะนี่ แล้วก็มีจามจุรีต้นใหญ่ๆ วิวทุ่งนาค่ะเพื่อนๆ วิวทุ่งนา วิวทุ่งนาแล้วก็ ต้นไม้ ตรงนี้ก็จะมีประมาณห้าหกโต๊ะนะคะเนาะ ตรงนี้น่าประมาณห้าหกโต๊ะ ด้านหลังนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ ด้านหลังนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ นี่ค่ะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ก็โอเคร่มรื่นนะคะสำหรับ แต่ว่าตอนที่เรามานี่อากาศมันค่อนข้างร้อนนะคะเพื่อนๆ ด้านบนก็จะมีโต๊ะนั่งนะคะ เดี๋ยวเรา เดินไปดูด้านบนนิดนึง อ่า เดินเล่นกันนะคะเดินเล่นกัน ดูวิวด้านบนดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ว่าเป็นเช่นไร ดูแสงแดดสิคะ ดูแสงแดด เสียงก็ แม่ครัวทำกับข้าว โป๊ะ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  อ่า อันนี้ก็คือวิวด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีโต๊ะอยู่หลายโต๊ะเหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวหมุนให้เพื่อนๆดูวิวด้านบน นี่ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านบน วิวทุ่งนาค่ะเพื่อนๆวิวทุ่งนา นี่ค่ะ ก็จะมีซุ้มเป็นนั่งๆนะ ก็จะมีซุ้มนะคะ ชิลดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆชิลดีเหมือนกัน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พามาชม คาเฟ่เล็กๆนะคะ แต่เขาก็แอบมีมุมถ่ายรูปนะคะ โอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ วิวทุ่งนาด้านหลังนี่ทุ่งนากว้างๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมกันเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ